เปิดความลับของผู้ตัดสิน EP 6 ธงล้ำหน้ามีแบบไหนบ้าง แล้วเวลายกเนี่ยเขายกกันยังไง ไปดูความหมายของแต่ละแบบกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เจมส์ครับศิรพลชมพูผลครับ หัวหน้าชุดผู้ตัดสินสนามฟุตบอลหญ้าเทียมมิตริ FC สายไหม58 ครับ
เฮ้ยจานเจมส์เมื่อกี้สะบัดธงอะไรอ่ะ
ธงผู้ช่วยครับ
โอ้โหวันนี้มาคุยเรื่องธงผู้ช่วยกันดีกว่านะครับ
จัดไปครับ
อันนี้คือธงล้ำหน้าธงผู้ช่วยเขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าธงผู้ช่วยผู้ตัดสิน
เขาใช้ยังไงอ่ะ
เริ่มนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยใช้เป็นของยี่ห้อGrandsport
Grandsport
อันนี้จะเป็นตัวเก่ากว่าดูจากสีก็รู้นะครับ แล้วอันนี้ตัวใหม่ของซีซั่นที่แล้วลายเดียวกันครับ
ลายเดียวกัน
ซีซั่นธงผู้ช่วยเนี่ยจะมีหลักๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยสามแบบ
ครับ
นะครับก็คือแบบที่เป็นลายหมากรุกแบบที่ผมใช้อยู่
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็แบบที่คล้ายๆธง F1 นะครับที่มันเป็นสี่เหลี่ยม สี่ผืนนะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นธงเหลืองล้วนเลยหลักๆก็จะใช้ 3 ลวดลายนี้ แต่ที่ผมเลือกใช้นี้เพราะว่ามันเห็นเด่นชัด
เท่าไหร่ครับตัวนี้
ต่อธงนะครับ 480 บาท
อ๋อต่ออันเดียวเหรอ
ใช่ครับ
ท็อปสุดๆ หรือว่าตัวเจ๋งของเขาอ่ะของธงเนี่ยยี่ห้อไหน
จำยี่ห้อไม่ได้ ถ้าเป็นในระดับนานาชาติเนี่ยอาจจะมี option เสริมอย่างล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติธงสั่นอะไรอย่างนี้
อ๋อมีธงสั่นด้วยเหรอ
ใช่ครับได้
ยกธงไลน์แมนยกไง
อันดับแรกนะครับสำหรับผู้ช่วยผู้ตัดสินการมีธงเนี่ยบ่งบอกถึงการเล่นด้วยนะครับถ้าหากว่าบอลอยู่ในการเล่นธงต้องอยู่ในสนาม
ครับ
ไม่ว่าจะขยับเคลื่อนที่สไลด์ หรือว่าจะวิ่งไปซ้าย หรือจะวิ่งกลับไปขวา
อ่า
ก็ตามนะครับธงต้องอยู่ในสนามต่อมาครับสัญญาณธงจะบ่งบอกทุกอย่างเลย เช่นลูกออกนะครับสัญญาณธงก็จะชี้ไปที่ทิศทางการเล่น ก็เหมือนกับผู้ตัดสินนะครับชูมือไปที่ฝั่งทางออกผู้ช่วยก็เหมือนกันก็ต้องชูไปด้วย ต่อไปครับสัญญาณที่เจอกันบ่อยที่สุดเลยล้ำหน้าครับยกปกติครับผู้ตัดสินเป่าปุ๊บชี้จุดล้ำหน้า โดยจุดล้ำหน้าเนี่ยจะมี 3 แบบก็คือ 1นะครับล้ำหน้าระยะไกลนะครับ
ให้ชูแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็ระยะกลางนะครับก็จะชูตรงๆ แล้วก็ระยะใกล้นะครับก็ชี้ข้างหน้าเลย แล้วต่อมาครับสัญญาณว่าเป็นประตูก็คือผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่าบอลเข้าประตูหรือเปล่า ถ้าสมมุติบอลเข้าประตูครับสัญญาณจะคล้ายๆล้ำหน้าครับพอเรามาดูปุ๊บอ่ะเข้าประตูไหมเข้าประตูปุ๊บอ่ะยกครับใช้มือข้างที่ติดกับเส้นประตูนะครับยกถ้าในกรณีบอล11 ก็จะเป็นมือขวา ยกเสร็จปุ๊บมือซ้ายครับชี้ไปที่กลางสนาม แล้วก็ธงลงวิ่งกลับไปกลางสนาม
อันนี้คือได้ประตู
อีกอันหนึ่งครับฟาวล์ชูขึ้นหน้ามาปุ๊บสะบัดธงด้วยครับ
สะบัดให้เห็น
แล้วก็ชี้ไปที่ผู้กระทำฟาวล์นะครับหรือว่าทิศทางในการเล่นเหมือนเดิมแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งครับถ้ายกขึ้นมาปุ๊บแล้วชี้ไปอย่างนี้ นั่นก็คือสัญญาณบอกว่า 1 มีบอลออก 2 มีการฟาวล์แต่ว่าเป็นโทษโดยอ้อม
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวนะครับผู้ตัดสินเปลี่ยนกฎใหม่แล้วห้ามสะบัดธงสิ่งที่ผู้ตัดสินต้องทำคืออินเตอร์คอม เราคุยกันว่ามีเปลี่ยนตัวครับ แล้วก็
ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้ใช่ครับ
โอเค
เหมือนกับว่าอย่าเพิ่งเล่นก่อน
หยุดก่อน
พอผู้ตัดสินเป่าแล้วเอาลงได้เตะมุมแล้วกันครับ ชี้ไปที่
มุมธง
มุมใช่ครับจุดโทษผู้ตัดสินเวลาชี้เป็นจุดโทษเขาจะไม่บอกนะครับว่าเป็นไม่เป็นพอเขาเป่าเสร็จปุ๊บปี๊ดผู้ช่วยผู้ตัดสินต้องรู้หน้าที่ตัวเองครับต้องวิ่งมาที่กรอบ 18 หลาเพื่อมาดูบริเวณเส้นหลังว่าผู้รักษาประตูออกมาก่อนไหมหรือบอลเข้าเต็มใบหรือยัง
ถ้าเรายกผู้ตัดสินตรงกลางสนามไม่เห็นสื่อสารกันยังไง
ก็ต้องยกค้างไว้อย่างนั้นนะครับ
อะไร
ยกค้างไว้เลย
มืออาชีพเขาก็จะใช้
อินเตอร์คอม
อินเตอร์คอมเนาะสำหรับซีรีส์นี้นะครับจะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับผู้ตัดสินนะ
ครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับกรรมการหรือผู้ตัดสินไม่ว่าจะเป็นการตัดสินหรืออุปกรณ์เนี่ยคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจะไปถามอาจารย์เจมส์ให้